จากการเนรมิตสร้างบิดามารดาคู่แรกของเราได้ล้มลงในความบาป หลังจากเหตุการณ์เลวร้ายนี้สิ่งแรกที่พระเจ้า ทรงห่วงใยคือนำมนุษย์กลับสู่พระองค์ และปกป้องจักรวาลไว้ชั่วนิรันดร์ ดังนั้น พระเจ้าทั้งสามพระภาคจึงได้ประชุมกันและวางแผนล่วงหน้า ให้หนึ่งในสามพระภาคเสด็จลงมาสิ้นพระชนม์ไถ่บาปให้มนุษย์ วิวรณ์บทที่ 13 ข้อ 8 และคนที่อยู่ในแผ่นดินโลกจะบูชาสัตว์ร้ายนั้น เว้นแต่คนทั้งปวงที่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเมษโปดกผู้ซึ่ง ทรงถูกปลงพระชนม์ซึ่งบันทึกไว้ตั้งแต่แรกทรงสร้างโลก พระเจ้าทรงประสงค์ให้มนุษย์ร่วมมือกันกับพระองค์ในโครงการอันสำคัญนี้ พระองค์จึงทรงบอกถึงโครงการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในแผนการแห่งความรอดแก่อาดัมและเอวา บิดามารดาคู่แรกของมนุษยชาติในตอนนั้น นั่นคือพิธีถวายบูชา ซึ่งต่อมามีในสมัยชนอิสราเอล พร้อมกับที่ทรงประทานพระบัญญัติ10 ประการ ทรงตรัสสั่งให้พวกเขาสร้างพลับพลาขึ้น ในเวลาเดียวกันพระองค์กำหนดพิธีถวายบูชาให้ด้วย พลับพลาดังกล่าวเป็นแบบจำลอง